สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอาซูซูกิเซียสนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหานะคันนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะลูกค้าสำหรับสายซิ่งนะคะเกียร์ธรรมดาคันนี้ต้องจัดเลยกับ ซูซูกิเซียสนะคะ หนึ่งจุดสาม จี เอ นะคะปี สิบหก ค่ะเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยนะคะ เอส ซี ซี จัดให้นะคะโปรช่วยผ่อนหกเดือนนะคะหกเดือนแรกเอาไปผ่อนแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะหลังจากนั้นจ้าตลอดสัญญา เจ็ดพัน ไปเลย หน้ารถลูกค้าดูเลยนะ อ่าตาฟงตาไฟนะคะใสนะคะลูกค้าแม็กไม่รอเปลี่ยนให้จ้าสามรายชี้แปด อี สามศูนย์ ที สามเจ็ดจัดให้นะจ๊ะ โอ้ยอ่ะแล้วก็ไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะลูกค้าฟังก์ชันเขาก็จะมีวิทยุเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะลูกค้าที่สำคัญจะบอกว่าคันนี้มีท่อซิ่งนะระบบไฟฟ้าหมดเลยนะ ท่อซิ่งนะท่อซิ่ง อ่าโอเคโชว์ของแค่นี้พอเนาะแล้วก็สิทธิประโยชน์จากเรานะคะค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะลูกค้าอันนี้จัดให้ฟรีหมดเลยเนาะโอเคอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะคะบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านรับรถแน่นอน